มามาพี่น้องมื้อนี้ไปอั่นตัดฟืนเด้อมื้อนี้ นี่พี่น้อง กำลังอัน พ้นฟ้าอยู่ทางนี้
คนห้าสมัยใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อเด้อขับรถเด้อ
พี่น้อง
คนห้าละเอ้ย
รถไถรถอีแต๊ก
โอ้ยไปเด้
เยียบ
โอ้ซิ่งขนาด
อ๋อพี่น้องตัดฟืนลงเตาได้มื้อนี้ อันนี้ บ่าวสิบแปดเพิ่น โอ้ ทางนานบ่าวลิฟเพิ่น
นั่ง
ตัดไม้มื้อนี้
ถือโทรศัพท์ย่างก้อนขึ้นบอก ว่าไม้ผมเห็นฟาดไปได้ อ้าว ไม้กอกมันมาแต่เช้าวะ ต้นกอกคือมีหนามบ่เฮ้ย บ่รีบ
มามามาพี่น้อง ตัดไม้มื้อนี้ ตัดแบบอัน ตะกี้พุ่นแหละพี่น้องใส่เลื่อยดึง มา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  มามาพี่น้อง ดึงเลื่อยดึงเลื่อยมื้อนี้ ตัดฟืนลงเตาพี่น้อง
ขอถ่านนำ
หลังจากตัดฟืนแล้วสิอั่น ไปอันน่ะพี่น้องปิ้งกบ กับหมกเห็ดพี่น้อง เห็ดไปหาหวังเช้านี่พี่น้อง ปิ้งกบปิ้งกบพี่น้อง ปิ้งกบกับหมกเห็ดมื้อนี้มามามา หลังจากตัดฟืนแล้ว แซ่บๆมื้อนี้